ไงครับว่าจอลล่าเนี่ยคงดูแลโพซ่าไม่ได้ จอลล่าก็ไม่ควรที่จะไปปิดกั้นโอกาส โพซ่าจะได้เจอคนดีๆกว่าจอลล่าแล้วก็พร้อมที่จะดูแลโพซ่าด้วย ลาก่อนนะครับโพซ่า
สวัสดีครับเพื่อนๆผม SDT เรื่องราวความรักของพี่หมอนกับน้องโจนะครับอนาคตจะเป็นยังไงเดี๋ยวคลิปนี้มีคำตอบครับผมก่อนไปรบกวนเพื่อนๆกดไปที่ปุ่มไลค์เบาๆครับถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันเลยครับ
อยู่ไม่ได้ อะไรอะมันสะกิด
ความรักต่างวัยของพี่หมอนกับน้องโจนะครับเรียกว่า เซอร์ไพรส์สุดๆนะเพราะว่าจริงๆแล้วพี่หมอนเนี่ยแกเจ็บช้ำกับความรักมาโดยตลอดนะฮะเพราะว่าจริงๆคนที่แกรักที่แบบว่าเป็นแฟนกันจริงจังนะก็มีพี่หมูแล้วก็คุณมนพนะครับรู้สึกว่าจะ2คนนะแต่คนอื่นยังนึกไม่ออกนะครับที่สุดแล้วทั้ง2คนก็จากกันไปในรูปแบบที่มันเหมือนไม่เต็มใจจะต้องให้จากนะฮะอย่างคุณหมูก็ไปมีความสุขอยู่ต่างประเทศส่วนคุณมานพก็กลัวว่าพี่หมอนจะตายทีนี้ก็เลยวางแผนกับพี่เป็นต่อแล้วก็จากกันไปครับผมทีนี้ก็มามีน้องโจเนี่ยมา ดูเหมือนว่าจะชอบแล้วก็รักพี่หมอนตั้งแต่นานแล้วนะครับแล้วก็เขารู้จักกับเพื่อนใครบางคนก็ไม่รู้แหละจำไม่ได้ แล้วสเปคเนี่ยเป็นอย่างพี่หมอนสุดท้ายมาเจอกันที่บางบาครับผมแล้วก็น้องโจก็เปิดตัวเลยว่าชอบจะจีบก็ไล่ตามจีบอยู่นานนั่นแหละครับน้องโจ จีบพี่หมอนไม่ยอมใจอ่อนครับแล้วก็วันหนึ่งเกิดจะพัดจะผูอะไรไม่รู้ก็ลองก็ได้ลองคบกันดูก็ได้แต่เมื่อเป็นรักต่างวัยก็ต้องประสบกับปัญหาครับอุปสรรคมากมายเลยล่ะครับทั้งความที่แบบว่าพี่หมอนเป็นผู้ใหญ่ส่วนน้องโจเป็นเด็กเรื่องของเวลาเรื่องของความคิดมุมมองที่ต่างกันแต่พี่หมอนดูเป็นผู้ใหญ่ก็จริงแต่เวลาอยู่กับน้องโจก็เป็นเด็กอยู่นะฮะ แล้วก็มีจังหวะที่น้องโจไปทหารกลับมาดันเอาเพื่อนกลับมาด้วยแกล้งพี่หมอนว่าเป็นเกย์อีกโอ้ไปกันใหญ่เลยนะ ยังมีเรื่องของแม่ แม่ที่ว่านี่คือแม่ผัวกับแม่ <laughs> กับแม่เมียนะฮะเรียกว่าคือไม่ยอมอะน่าจะไม่ยอมให้ลูกไปคบเด็กอะ ก็คือแม่พี่หมอนนะก็คงต้องคิดออกอยู่แล้วว่าจะไปคบเด็กได้ยังไงมันอยู่ด้วยกันไม่ได้แล้วมันก็คงจะอยู่ด้วยกันไม่นานหรอกก็ห่วงลูกแหละครับว่าจะไปหลงเด็กหรือเปล่าโดนเด็กหลอกหรือเปล่า หรือแม้กระทั่งถ้ามันจริงก็ตามพี่หมอนต้องตายก่อนอ่ะ คือหมายความว่าอายุของแกอาจจะมีโอกาสเสียชีวิตไปก่อนมันก็จะยิ่งทำให้คนที่อยู่ทุกข์ไหมล่ะ ไหนจะแม่ของน้องโจอีกที่พี่หมอนก็ยังไม่ได้เปิดตัวกับแม่น้องโจนะครับว่าตัวเองเป็นแฟนกับน้องโจซึ่ง แม่น้องโจอายุอ่อนกว่าพี่หมอนอีกนะ <laughs> ไม่รู้จะเรียกน้องเรียกแม่หรือเรียกอะไรดีเลยยุ่งยากน่าดูเลยล่ะครับและถ้าเธอรู้ก็ผมเชื่อว่าไม่มีทางยอมอย่างแน่นอนและยังมีหญิงอื่นๆที่เห็นน้องโจสุดหล่อ คือเห็นความหล่อของเขาอ่ะก็อยากจะเข้าหาและก็เป็นอุปสรรคอีกเยอะเลยล่ะครับที่ทั้งสองคนจะต้องเจอ แล้วอนาคตของทั้งสองคนจะเป็นยังไงอุปสรรคเยอะขนาดนี้จากปี 2022 ไปนี้จนถึงปี 2023 ก็มีความเป็นไปได้ ใน2ด้านนะฮะก็คือ 1 ความจริงก่อนครับ มาคุยกันเรื่องความจริงก่อนว่าจริงๆแล้วมันควรจะเป็นยังไงนะคะแต่ว่าเราพูดถึงความเป็นจริงหลักความเป็นจริงก่อนจริงๆคู่รักต่างวัยในปัจจุบันนี้ก็มีอยู่นะฮะก็มีอยู่แต่เราดูทีไรก็แหม่งๆทุกที ในฐานะผู้ชายที่อายุเยอะเราไปได้แฟนสาวนี่ก็ผู้ชายมันสามารถทำให้ตัวเองยังดูดียังดูภูมิฐาน ยังดูไม่ได้แก่มากได้อยู่นะฮะแต่ผู้หญิงเนี่ย คือผมเห็นหลายคู่แล้วนะลงใน TikTok เยอะเลยผู้หญิงอายุเยอะเราเยอะมากนะระดับ60แต่มีผู้ชายเป็นแฟนอายุ20 10กว่าอย่างเงี้ยเห็นแล้วมันต่างกันเกินไปมันต่างกันมากเกินไปก็ไม่รู้ด้วย <laughs> กรรมหรือด้วยอะไรจึงต้องมาอยู่ด้วยกันนะฮะอาจจะเป็นบุญก็ได้เนาะทีนี้ความต่างวัยเหล่านั้นมันจึงเป็นช่องว่างเยอะหลายอย่างเลยนะ เมื่อความเป็นจริงมันเกิดขึ้นน่ะความคิดมุมมองต่างกันอายุต่างกันผู้ชายได้ไปเห็นของสวยของงามมากกว่าเดิมความรักที่ว่ามันสวยงามอาจจะไม่ได้สวยงามเท่ากับผิวพรรณที่มันยังงดงามอยู่ก็ได้นะครับดังนั้นน่าจะยากนะครับผมน่าจะยากที่จะมีโอกาสได้อยู่ด้วยกัน อีกทั้งน้องโจตอนนี้เพื่อนๆสังเกตไหมฮะแทบไม่ค่อยเห็นเลยในซิทคอมอ่ะเหมือนแกติดงานอาจจะติดการแสดงอย่างอื่นหรือค่าตัวไม่พอหรืออะไรก็ไม่รู้แหละแต่โอกาสที่แกจะได้กลับมาก็น้อยครั้งคำว่าน้อยครั้งนั่นหมายความว่ามีโอกาสที่จะหยุดความสัมพันธ์กับพี่หมอนแบบหักดิบโดยที่เราแบบไม่เห็นน้องโจอีกเลยก็อาจเป็นไปได้นะครับนั้นถ้าไม่มาค่อยมาเลยได้แต่พูดถึงนี่ก็มีโอกาสที่จะจากกันครับผมแล้วก็อุปสรรคที่พูดมาทั้งหมดตั้งแต่เบื้องต้นนะนั่นคือตัวแปรอันยอดเยี่ยมนะครับที่จะทำให้น้องโจกับพี่หมอนเนี่ยอาจจะไปด้วยกันไม่สุดทางครับผมและนี่คือความจริงครับที่เราจะต้อง <laughs> เจอในปี 2023 แล้วถ้าเกิดในฝันล่ะในฝันในความเป็นไปได้ถ้าจะลากให้น้องโจยาวไปจนถึงปี 2023 จนสิ้นสุดเนี่ยผมว่าก็ยากอยู่นะมัน 40 กว่า EP นะแล้วแทบจะไม่ออกมาเลย ก็ยากอยู่แล้วมันควรจะมีจุดเปลี่ยนอะไรพลิกๆสำคัญเพื่อดึงเรตติ้งกลับมาและหนึ่งในนั้นคืออาจจะต้องเป็นเรื่องการเลิกกันของน้องโจกับพี่หมอนครับผมไอ้ที่ว่าจะอยู่ด้วยกันจนตายคงยากมากๆครับ ถ้าเป็นภาพในฝันก็คือทุกคนก็คงแบบ happy ending อะเนาะอยู่ด้วยกันจนตายแต่ว่าเอาจริงๆแล้วยากครับ จะลากไปจนถึงที่สุดน่าจะยากนะแต่ก็เอาใจช่วยพี่หมอนกับน้องโจนะให้อยู่ด้วยกันครองรักกันนานๆจะได้มีความสุขแฟนคลับในซิทคอมเป็นต่อก็จะได้ happy ending ด้วยนั่นแหละครับ เอาละครับทั้งหมดนี้เป็นอนาคตที่เราเดาๆระหว่างพี่หมอนกับน้องโจนะครับยังมีเรื่องราวของคนอื่นอีกนะรักๆเลิกๆอะไรกันเนี่ยเดี๋ยวค่อยว่ากันในคลิปถัดไปครับผมเพื่อนๆคิดเห็นยังไงกับความรักของน้องโจกับพี่หมอนก็ลองคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ครับผมถ้าชอบคลิปนี้ก็รบกวนกดไปที่ปุ่มไลค์เบาๆครับอย่าลืมกด Subscribe และกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราและทั้งหมดนี้คือ SDT สวัสดีครับ
Wanna keep moving, keep my head up when I act. Head up, that's a fact. Never looking back, I'ma keep myself on track. Keep my head up, staying strong, always moving on. Feel I don't belong, tell my thoughts to move along. Push myself to be the best, die with no regrets. Live with every breath, see my message start to spread. And I had so many dreams.